สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะสำหรับ มติครม.เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะว่าทางคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีนโยบายนะคะปรับราคาน้ำมันเบนซินลงมา1 บาทนะคะก็จะเริ่มใช้ได้ในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะคะเพื่อนๆก็ใครอยากได้น้ำมันราคาถูกก็ต้องรอเติมน้ำมันวันที่ 7 นะคะมีผลวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะส่วนในเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะหลังจากที่ รอฟังข่าวการประชุมมาหลายรอบนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้แจ้งว่ายังไม่มีผลสรุปเป็นที่ชัดเจนนะคะต้องรอให้มี1ผู้นำนะคะ1คน1ท่านนะคะเพื่อมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องสลากดิจิทัลรายละเอียดและผลสรุปทั้งหมดที่ประกาศไว้จะให้เสร็จสิ้นในเดือนตุลาคมก็ยังไม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็ที่ได้กล่าวไว้จะ ให้ประชาชนได้ใช้ในเดือนเมษายนตอนนี้ก็มีข่าวที่ ออกมาว่าอาจจะเลื่อนไปถึงเดือนกันยายนนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอนนะคะต้องรอฟังจากคณะท่านรัฐมนตรีแล้วก็ครม.ประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเราก็รอฟังข่าวติดตามข่าวถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไร มีความคืบหน้านะคะเดี๋ยว Yexayaeaja Channel จะมา ฝากบอกเพื่อนๆเช่นเคยนะคะส่วนสำหรับเพื่อนๆผู้ค้าลอตเตอรี่นะคะวันนี้นะคะวันที่3 พฤศจิกายนนะคะพรุ่งนี้เป็นวันกดซื้อนะคะอย่าลืมนำเงินเข้าก่อน 6 โมงเย็นของวันนี้นะคะส่วนวันที่ 5 นะคะเป็นวันกดจองสลากนะคะก็นำเงินเข้าก่อน 18 นาฬิกาของวันที่ 4 นะคะเพื่อนๆก็ย้ำเตือนเพื่อนๆทุกครั้งนะคะอย่าลืมโอนเงินกดซื้อกดจองนะคะในวันที่ 4 และวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ